ดีจ้าผมมอสชุมชนหมี วันนี้จะมาพาไปดูวิธีหาเหล็กมาใช้กันแบบอู้ฟู่กันไปเลย ตามมาเลยจุกรูแร่เหล็กหรือ Iron Ore เป็นแร่ที่อยู่กลางๆเกมแล้ว มันก็จะหายากๆหน่อย มันต้องเตรียมตัวเยอะเหมือนกันนะ มาดูดีกว่าใช้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องใช้อาวุธ Merciless Copper ใช้ Copper ธรรมดามันตีไม่แตก Merciless Copper เราสามารถฟาร์มได้จากการตีบอส เดี๋ยวพาไปดูบอสตัวไหน อ่ะ ตัวนี้นะ Clive the Fire Starter นะ ตัวนี้นะ ในนี้ไม่ได้มีบอกนะ มันสุ่ม drop เราต้องแบบว่ารอฆ่ามันเรื่อยๆ ถ้ามันไม่ drop นะ เอาไปฆ่ามันไป อ่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ Bandit Sulfur Quarry อ่ะนี่นี่นี่คนนี้แหละ คนนี้แหละ Clive the Fire Starter ฆ่าแล้วกัน อ่า drop ไหมอ่า drop drop นี่ไง นี่ไง Merciless Copper Sword อ่านี่อ่านี่ดูของที่ต้องใช้ Whetstone กับ Leather เรารู้วิธีหากันอยู่แล้วเนาะแน่พวก Crude Sapphire Crude Ruby Emerald Topaz เนี่ย มันหาได้จาก golem กับหินที่เป็นคริสตัลเดี๋ยวพาไปดูนะ หินคริสตัลหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่ะ ลองตีดู ต้องตีให้แตกนะ อันนี้ไง drop มาละ ruby drop มาละ กับบอส golem บอสเปล่าวะ mini boss ละกัน mini boss golem มันจะสุ่มเกิดทั่ว map เหมือนกัน แต่มันจะมีจุดประจำประจำอยู่ ตัวนี้น่าจะตัวนี้แหละ เดี๋ยวลองพาไปดู เรามาถึงแล้วนะ ลองเดินหาดูมา นี่ไง นี่ไง มี มีตรงเป๊ะเลย ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะ จำกันไว้นะ อ่ะนี่ drop เหมือนกันเห็นไหมอ่า อ่ะได้แล้ว นี่เราได้จะทำขวานละปุ๊บต้องผ่าน copper มาก่อนนะปึ้ม อ่ะแล้วค่อยทำต่อ นี่ Merciless มาแล้ว ทีนี้เราก็หวดเหล็กได้แล้วนะ อ่ะพาไปดูเหมืองเหล็กกัน เหมืองแร่เหล็ก นี่ที่นี่กลาง map เลยกึ่งกลาง เป็นเหมือนกับถ้าเป็นเซิร์ฟ พี วี พี ตัวนี้คือกึ่งกลางของสงครามอันตรายโคตร มาลองไปดูกันเลยดีกว่าอืม ตอนนี้มาถึงทางเข้าแล้ว มาลองเลย นี่เลเวลสี่สิบ สามสิบกว่าทั้งนั้น เนี่ยจะอยู่พวกกลางเกมนะตรงเนี้ย อ๋อตรงนี้ก็มีนี่ให้เหมือนกัน มีที่เก็บพวกเพชรพลอย อ่านี่ไงเหล็กเนี่ยฟ้าฟ้าเนี่ย จริงๆข้างนอกก็มีนะแต่มันจะหายากมากหายากกว่า copper อีก เนี่ยเราเลยต้องมาฟาร์มข้างในกัน อันนี้ไงนี่ใช้ขวาน Merciless ตีอยู่นะ Merciless Copper นี่แหละที่นี่เราก็จะฟาร์มเหล็กได้เป็นล้านเหมือนกัน แต่ก็จะ มอนก็จะโหดๆหน่อยมีบอสด้วยนะในเนี้ย นั่นๆๆเขาโหดกันอยู่นะ เนี่ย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  บอสเวลห้าสอง นะคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละเป็นแร่เหล็กนะอยู่กลางๆเกม ก็จะเก็บลำบากลำบากหน่อย สู้ๆเอาแล้วกัน เดี๋ยวทำคลิปแร่เพิ่มเติมนะมันมีเยอะอยู่เกมเนี้ยสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้นะจ๊ะโอเคนะขอบคุณจ้าบายอีอี